ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มา ติดตามต้นไม้ นะครับต้นไม้ในบ้าน นะครับที่มี มีตะโกอยู่สองต้น นะครับที่ที่จะต้องมาติดตามว่าโอเคเป็นไงไปแล้วบ้าง นะครับแล้วก็มีโพสามเขียงสร้างดิน นะครับภาคสองเดี๋ยวผมจะทำเป็นสองคลิปกันแล้วกันนะครับโพสามเขียงแยกไปคลิปหนึ่ง แล้วก็ ติดตามตะโก สองต้นที่สร้างอยู่กับดิน นะวันนี้ก็เลยมามาตามแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนดูว่าหลังจากคลิปที่แล้วนู่นน่ะนานมาก นะครับนานมาก จนมาถึงวันเนี้ยมันเป็นอย่างไรไปแล้วบ้างไปเดี๋ยวไปดูกัน นะครับที่เห็นก็ นะครับต้นมะนาวมันบังนะครับต้นมะนาวมันบังทำให้ตะโกมันไม่ไม่โตเลยมะนาวนี่ต้นเต็มลูกเลยนะ นะเพราะฉะนั้นเราต้อง เอามะนาวออกนะไม่งั้นตะโกเราไม่โตแน่มันโดนคุม ยิ่งตะโกนี่ ถ้ากิ่งไหนโดนคุมนี่มันไม่ไปไหนเลยเดี๋ยวเราเอามะนาวออกกัน นะเรียบร้อย เล่นเอาหอบแหก <laughs> เล่นเอาหอบแหกเลย มะนาว ลูกเต็มต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเก็บลูก ดูลูก อ่ะเดี๋ยวไปดูตะโกกันเป็นยังไง เฮ้ย นี่ครับ อายุมันโอ้โหเห็นไหมครับ เอ้ย ดูกิ่งหนึ่ง เออกิ่งสองดูกิ่งสอง อันนี้ไม่ไปไหนเลย นะมีแต่ต้นนะครับที่โตขึ้นไปอย่างเดียวเนี่ยต้องตัดพวกเนี้ย ตัดออก เดี๋ยวไปดูข้างในอีกต้นหนึ่ง นะนี่ไปนี่กิ่งหนึ่งดูกิ่งหนึ่งเนี่ย แค่นิ้วโป้งเอง เนี่ยเห็นป่ะครับ นิ้วโป้งเองกิ่งสองแซงแล้ว นะครับต้นโตไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงที่ดินนะครับถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงที่ดินเนี่ยก็ต้อง ต้องมีการคอยดูคอย คอยเบรกมันไม่งั้น มันก็ ต้นไม้มันก็จะไป เป็นไปตามธรรมชาติของเขาอะครับ นะครับสูงขึ้นไปนู่น สามเมตรแล้วนู่นนะลิบเลย นะเพราะฉะนั้นเราก็อันไหนโตเราต้องคอยเบรก นะเพื่อที่ให้ข้างล่างมันโตขึ้นไปทัน เดี๋ยวผมตัด เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาถ่ายทำให้เพื่อนเพื่อนๆดู นี่ครับตัดเรียบร้อย เห็นไหมครับว่า กิ่งหนึ่งไม่ไปไหนเลย นะครับจี๊ดเดียวนี่จี๊ดเดียว กิ่งสองไม่ไปกิ่งสาม เอ่อต้นช่วงที่ผมเลี้ยงต้นเนี่ยผมเบรกไปรอบนึงนะ เบรกไปรอบนึงเพื่อที่จะไอ้สองฝั่งเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยมันโต มันก็ยังไม่ยอมโต นะครับหลังจากที่ผมเบรกไป เนี่ยมันก็ยังจะโตของมันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆตะโก นี่คือความดื้อของมัน นี่ ดูกันชัดๆนะครับจากคลิปที่แล้วจนมาถึงปัจจุบัน แล้วเป็นจะพอปีแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหมครับกิ่งหนึ่ง ไม่ไปไหนให้เราเลย นี่กิ่งสอง เอาพอใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันนี้ต้นนี่ ไม่ว่าจะเบรกแต่ว่า มันยังเล็กอยู่ นะถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงกับหัวตอเดิมเนี่ยผมจะเบรก แต่ทีนี้มันยังเล็กอยู่ผมก็เลยยังไม่เบรก นะครับก็เลยเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดู นะครับว่าต้นตะโกเนี่ย มันไม่ได้ว่า มันจบกันง่ายๆนะครับไม้ไซส์ใหญ่ๆ นะครับมัน ใช้เวลา นะครับที่เขาเรียกกันว่าไม้ปรับเซียน นะครับไม้ปรับเซียน เล่นเอาเหนื่อยเลย ตะโก โอ้ย ก็นั่นนั่นแหละครับเพื่อนๆนะครับตะโกที่ผมบอกว่า ไม้ ไม้ปราบเซียน นะมันปราบเซียนยังไง นะครับมันมันโตช้านะมันโตช้า นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับคนเล่นบอนไซคนใหม่ๆ นะครับที่อยากจะได้ตะโกแล้วเอาตะโกไปเลี้ยงอ่ะ นะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะไอ้กิ่งที่มันจะโตมันก็โตของมันไป นะครับแต่ส่วนไอ้กิ่งที่มันดื้อ นะทำยังไงมันก็ ก็ไม่โต นะนั่นคือ ตะโกเป็นธรรมชาติของเขาเลย นะเป็น นะก็เลยทำคลิปให้ดูว่ามันจะพอเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยไอ้สองต้นนั้นนะนะครับลงดินไว้ก็ไม่ไปไหน นะครับ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหมจ๊ะเจ้า นะ เหนื่อยไหม เดี๋ยวมาทำ ทำต้นโพ นะโพสามเขียงสร้างดินภาคสองกัน เดี๋ยวเรามาลิดใบ นะครับลิดใบแล้วก็ดูซิว่าเราจะต้องเจาะร้อยเราจะเข้าลวด หรือว่า จะต้องเขียงใหม่กันอีกทีนึงอะไรยังไงต้องค่อยมาดูกัน นะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง นะดูโครงสร้างเดี๋ยวทำทำต้นนี้ก่อนในร่ม นะสองต้นนั้นแดดโอ้โหร้อน เหนื่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัพโพสามเขียงก็แล้วกัน นะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ